สวัสดีค่ะ แคมเปญของเดือนพฤศจิกายนออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับน้อง Mirage Active ของเรา ราคาตัวน้องจะอยู่ที่ 509,000 บาทนะคะ เราไม่ขายราคานั้น เราจะขายราคาที่ 389,000 บาท เราจะมี 2 โปรให้กับคุณลูกค้าได้เลือกนะคะ โปรที่ 1 ดาวเพียง 2,800 บาท แต่ถ้าเป็นชุดแต่งกับล้อแม็กถ้าแถมคู่กันจะผ่อนอยู่ที่ 6,400 แต่ถ้าลูกค้าอยากได้แค่ชุดแต่งอย่างเดียวจะผ่อนอยู่ที่ 6,000 ประมาณ 6,000 นิดๆนะคะ แล้วก็สำหรับโปรที่ 2 ของเรานะคะ ดาวเริ่มต้นเพียง 15% ขึ้นไปจะใช้เงินออกรถเพียง 58,250 บาท จะผ่อนอยู่ที่ 5,200 กว่าบาทเนาะ แล้วก็แถมเป็นชุดแต่งรอบคันให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ มีทุกสีให้ลูกค้าได้เลือกได้ชมเนาะ ลูกค้าถามมาว่าสีอะไรเพิ่มค่าสีบ้าง มีแค่สีขาวมุกที่เพิ่มค่าสีแค่ 7,000 บาทนะคะ นอกนั้นถ้าเป็นสีดำ สีบรอนซ์เงิน แล้วก็สีเทาดำจะไม่เพิ่มค่าสีเลยเนาะสำหรับด้านข้างของน้ำนะคะ จะเป็นตัว Mirage Active นะคะ ตัวนี้จบพร้อมโปรแค่ 2,800 บาทนั่นเองเนาะ แถมทั้งชุดแต่งแล้วก็ล้อแม็กลูกค้าท่านนี้ก็ ผ่อนไปเลยประมาณ 6,400 นิดๆเนาะ แบบนี้เลย เอาละค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจตัว Mirage Eco Car รถประหยัดน้ำมันนะคะ โทรหาน้ำได้ที่เบอร์ 0619696242 นะคะ หรือจะเข้ามาหาน้ำได้ที่มิตซูเอเบิลปาเกตนะคะ วันนี้น้ำขอลาไปก่อนนะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ